ถ้า3ชั้น 4 ชั้นอันนี้3ชั้นชั้นเดียว2ชั้น โอ้ย ข้อนี้ คำตอบไม่ชัดเจน ทำไมจะต้องทำขีดแบบนี้ มา2อันทำให้งง มันต้องขีดทีเดียว เป็นความผิดของครูสุริยันเอง ข้าผู้น้อยสมควรตายพันครั้ง แต่ครั้งนี้ขอกระตังก่อน 1,000 <laughs> ผ่านไป ข้อ28ครับข้อใดให้ความหมายของคำนำหน้าผู้บรรเลงเพลง ความหมายของคำว่าผู้บรรเลงเพลง ผู้บรรเลงเพลง เล่นเครื่องดนตรีสื่อกลาง ผมว่าโจทย์ข้อนี้น่าจะผิด น่าจะเป็นผู้อำนวยเพลงเนาะ นักเรียนดูคำตอบครับ ผู้บรรเลงเพลงนั่นแหละเอาถูกแล้ว ผู้บรรเลงเพลงทำหน้าที่บรรเลงเพลงแปลความสำคัญทำหน้าที่สื่อกลางเชื่อม ผู้ฟังกับผู้เล่นนะครับ ข้อ29ใครขับร้องเพลงไทยได้ถูกต้องตามหลักการมากที่สุด 1ออกเสียงเต็มเสียง 2แบ่งระยะหายใจอย่างเหมาะสม ร้องเพลงไทยถูกต้องตามหลักการมากที่สุด มากที่สุด มันเหมือนกับข้อที่ผ่านมาใช่ไหมนักเรียนครับ ต้องฝึกอะไรครับ หายใจแบ่งวรรคตอนให้ถูกต้องกินแล้วแข็ง แรงไม่มี เพี้ยนเลย เอาเครื่องดนตรีเหมือนเดิม ไวโอลิน จัดอยู่ในประเภทเดียวกันไวโอลินเป็นเครื่อง เสียงกีตาร์เป็นเครื่อง ฮะ โอ้อยากคุณอยากให้เธอไปเป่าเนี่ยฮะไปหน่อย ฮะมันคือเครื่องดนตรีสมัยโบราณที่ใหญ่ๆคนเล่นจะต้องแต่งตัวแบบ เป็นผู้หญิง แล้วก็เอามือเกา หัว รู้จักไหมอันนี้เรียกฮาร์ป อ้าวเบลไลล่าคือ นิ้งนอง อันนี้ไม่เข้าพวกเลย ไม่เข้าพวกเลยนะ กีตาร์มันเป็นเครื่องสายอันเบลไลล่าเป็นเครื่องตี รีคอร์เดอร์รู้จักไหม คุยที่ครูไปยื่นมาเป่าประธานที่นะอะไร มันเป็นเดือนที่ชอบอะไร โอโบเป็นเครื่อง โอโบเป็นเครื่องเป่าฟลุตเป็นเครื่อง ทูบาเป็นเครื่อง อันนี้เป่าหมดนะออแกนเป็นเครื่อง
อันนี้สามารถใส่ได้
โอ้โห เป่าออแกนเด้อพี่น้องเด้อ คีย์บอร์ดเนี่ยเปียโนเป็นเครื่อง
มันก็บิด
อิเล็กโทรนเป็นเครื่อง French horn เป็นเครื่อง
มือใส่ไป
โอ้ย พังไปแล้วหรือวะ
อันนี้เราก็
French horn เป็นเครื่องเป่าตัวที่โค้งๆแบบนี้เป่า
ใช้กระดิกกระดึบไปได้เลย
French horn นั่นเองครับเวลาเป่าต้องมือล้วงเข้าไป ตรงที่มันมอนๆนะ
ปิดอย่างเดียวยังไม่ได้
มาดูเอาคำตอบที่ถูกคือ พวกเดียวกันคือทอมบ้าเป็นเครื่อง ไตเกิลเป็นเครื่อง ไตเกิลก็คือแต่สามเหลี่ยมแบบนี้
ปิด
เวลาตีก็ปิ้งแค่นี้ทั้งเพลงตีทีเดียวซื้อมา
แต่ว่า ตอนโยก
3,000 บาท
สังเกตตรงนี้
มาลาคัสก็มาลาคาก็คือลูกซัด บองโก้เครื่อง ตีมาดูภาพครับ นี่ อันนี้เซลโล่นะถ้ามีขาตั้งแบบนี้เซลโล่อันนี้อะไร นี่อะไร ฮาฟ ฮาฟ อันนี้ เบลไลล่าหรือนิ้งนอง อันนี้โอโบ อันนี้รีคอร์เดอร์ของเขาสีชมพูของพวกเธอสีขาว อันนี้ฟลุต ทูบา ทูบา อันนี้ตัวใหญ่มากโรงเรียนเราซื้อมาตัวหนึ่ง ราคา 300,000 บาท 300,000 นะบาทเนี่ย หนักก็หนักแพงก็แพง เป่าก็พูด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  อันนี้ออร์แกนอันนี้เปียโน อันนี้ นักเรียนเห็นออร์แกนกับอิเล็กโทรนต่างกันตรงไหน มันมีเท้า ถ้าเป็นวัวบ้านกูก็เรียกอิเล็กโทรนเนี่ยไม่มีเท้า เอ้าเฉลยง่ายๆอิเล็กโทรนต่างกับเปียโนต่างกับอย่างอื่นตรงที่มันมีจังหวะ กดจังหวะเล่นได้ สามารถจับคอร์ดเล่นคนเดียวตึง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  คนเดียวก็เล่นได้เขาเรียก อิเล็กโทนครับ อันนี้ French horn เวลาที่เป่าต้องเอามือล้วงเข้าไป ทำไมต้องล้วง สมัยก่อนมันยังไม่มีที่กดนักเรียนครับ ถ้าจะเป่าเสียงสูงก็ต้องเอามือยัดเข้าไปลึกๆ อันนี้ triangle อันนี้มาลาคัส อันนี้ทอมบ้าอันนี้บองโก้ อ้าวจบแล้วเหรอ อ้าวครูขอเวลาเท่าไหร่เวลาของครู คาบที่สองหมดเวลาที่ 10 โมง 10 โมง 10 นาทีครูขอเวลา10 นาทีครับ ของครูยังไม่จบนะหนึ่งชุดหนึ่ง จัดมาพิเศษ ถ้าเธอไม่ได้ดูชุดนี้แล้วเธอจะเสียใจ บอกมาก่อนว่ามัน ไม่ทุก ชุดที่สองครับเปิดไป หน้าเท่าไหร่วะ ชุดที่สองข้อ11ครับ เปิดไปจะมีชุดที่สอง ชุดที่สองครับศิลปะชุดที่สองข้อ11นะมันจะรวมกันชุดที่สองข้อสองจะรวมกันเปิดไปครับเห็นชุดที่สองหรือยัง เห็นข้อ11หรือยังโอ้เห็นแล้วครับใครยังไม่เห็น ยกมือทำไมครับ หน้าที่เท่าไหร่บอกไม่รู้ หน้า23เราเข้าสู่อาเซียนแล้วเราต้องพูด23ได้ ใครพูดเขมรได้23คืออะไรเขมร ก็ต้องก็ อ้าวนักเรียนครับเพลงสรรเสริญพระบารมี ข้า วลาพุทธเจ้า เขาถามว่า พยางค์ไหนที่ตรงกับจังหวะหนักก็คือจังหวะตก ข้า วลาพุทธเจ้า ข้า วลา โอ้ยเจ็บมือ พุทธนะ อันนี้ก็จะเอามาบอกเนาะ นักเรียนครับต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานวงดนตรีนะ ถ้าท่านจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ในห้องของโรงแรมแห่งหนึ่ง โรงแรมแห่งไหนไม่บอกชื่อ เพื่อแสดงความยินดีในโอกาสที่ญาติ ผู้ใหญ่ รวมถึงญาติกำนันของท่าน ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นสูง มีแขกร่วมงานประมาณ100 คนจะใช้วงดนตรี ได้ในงานนี้ เอาวงโยเลยไหม เดินแถวเลยหน้าตอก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  เอามาลองประสานเสียง ซิมโฟนีออเคสตราไหม มาดูครับวงที่เหมาะสมที่สุดครูเฉลยก่อนนะแล้วจะพาไปดูนะ คำตอบที่ถูกต้องคือ มาดูทำไมถึงต้องเลือกวงนี้ นี่วงโย เอาไปเล่นในงานเลี้ยงโอ้ยตายหนกกู เฉพาะเลี้ยงข้าวนักดนตรีก็จนแล้ว นักดนตรี50 คนแขก100 คน <laughs> ชอบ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  คำร้องประสานเสียงนักร้องประสานเสียง200 คน แขก100 คน เจ้าภาพ โอ้ ย นี่ เขาไม่เขาถึงใช้วง string quartet อ่านว่าวง string quartet มันคือวง chamber music เดี๋ยวครูกันพิษจะมาเล่าให้ฟัง ครูกันพิษเล่าให้ฟังอยากเข้าใจ ครูสุยันไม่ค่อยเข้าใจ เพราะว่าหล่อ โอ้ เซ็ง เจ็บจับโอ้เจ้าของ อ้าว chamber music นักเรียนจดหาที่จดเลยครับนักเรียนครับ chamber music เป็นวงดนตรีขนาดเล็ก มีจำนวนผู้เล่น 2-9 คน 2-9 คน วง chamber music นั้นจะไม่มีการร้องประกอบนักเรียนครับจะไม่มีการร้องประกอบเลยนะ จะมีการบรรเลงดนตรีอย่างเดียว นะ 2-9 คนเรียกตามจำนวนผู้เล่นดังนี้ ถ้า2 คน อันนี้เครื่องสายนะเครื่องสายเห็นไหมผู้หญิงชอบเล่นเชลโล เวลาเล่นก็จะ <laughs> ชอบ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  วงสตริง ดูโอ ดูโอแปลว่าสอง ว่าสวยน้องคนนั่งเล่นอยู่ วงสตริงดูโอ ถ้าสามคนเรียก string trio ผู้หญิงชอบเล่นเห็นไหมเห็นไหมครูบอกแล้วผู้หญิงชอบเล่นไอเชลโลเนี่ย ครูถึงไม่อยากเล่นเพราะครูเล่นไม่เป็น ถ้าสี่คนเรียก ลองเดาดิเดาดิเดาดิ สองคน ดูโอสามคน trio สี่คน เสียใจ Quartet Quartet แปลว่าสี่ Quartet นี่เขาเลือกวงนี้บรรเลง เพลงให้ผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่และญาติกำนันฟัง ญาติอบตไม่ต้องเชิญ ห้าคนอุ้ยเปิดทำไมเอาห้าคน สี่คน Quartet ห้าคน Quintet นี่ห้าคน แต่ทำไมผู้ชายเล่นเชลโลอะไรสิเฮ้ย เสียหายเลย หกคน Sextet เหรอ หกเต็ด หกคน Sextet นี่ หกคน Sextet นักเรียนจำได้อันนี้จำได้ดีมากเลยไอ้หกคนเนี่ยจำได้แม่นมาก ต่อไปเจ็ดคน เจ็ดคน เสียง เจ็ดคน Septet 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 แปดคน Eightet อีกแล้วแปดคนเฉลย Octet Octet หรือไม่ถ้าแปดเสียงยกระดับขึ้นเขาจะเรียกว่า octet นะเก้าคนสุดท้ายเก้าคน Ninetet เขาเรียกว่า สหรัฐอเมริกาเราท่านนั้น เก้าคน จดไว้ด้วยนะครับนักเรียนครับอย่างหัวเราะเฉยๆเก้าคนเฉลย Nonet วงสตริง Nonet No Wi-Fi สมัยเร็วเลย อ้าวต่อไป นี่ วงซิมโฟนีออเคสตรา นักดนตรีมากกว่าแขกอีกแขก100 คนนักดนตรี280 คน โอ้ขาวัวไปสามตัวยังเรียกไม่ได้ ภาษาไทยเรียกวงซิมโฟนีออเคสตราว่าวง ดุริยางค์ เข้าใจผิดนะ คณะสีแดงนำโดยวงดุริยางค์โรงเรียนหนองอีแหนบ ตัววงดุริยางค์เนี่ยฟังเนี่ยโอ้โหโอ้โห ให้เรียกตามชื่อเครื่องดนตรีที่เล่นนำโดยวงเมโลเดียนโรงเรียนบ้านหนองอีแหนบ นี่ วงกองทะลักนี่ก็ได้ไม่เป็นไรเลยเรียกชื่อตามนะห้ามเรียกว่าวงดุริยางค์นะนักเรียนจำไว้ให้ดีเผื่อได้ไปเป็นพิธีกร ข้อต่อไปก็ข้อ13ครับ ระดับเสียงของนักร้องหญิง นักเรียนครับ เอ้าแล้วครูจะกำหนดเวลาไปประมาณ3 นาทีแค่นั้น ประสานเสียงสี่แนว โซปราโน เสียงผู้หญิงสูงอัลโต้ เสียงผู้หญิงกลาง เสียงผู้หญิงต่ำเลือกได้ไหม โซปราโนอัลโต้เทนเนอร์เสียงผู้ชายเบสเสียงผู้ กระเทยไม่มีนะรายการนี้ไม่มีกระเทย นะครับ เสียงผู้หญิงครับอัลโต้ครับ ข้อต่อไปครับ นี่ประสานเสียงสี่แนว แนวแรก ไม่ใช่แนวบ้านไหน โซปราโนแถวที่สองอัลโต้แถวที่สามเทเนอร์แถวที่สี่ เบส ไปอย่างรวดเร็วครับเราจะกินเวลาครูกันนะพี่ เดี๋ยวจะรับประทานนาฬิกา เครื่องดนตรีชนิดใดมักเล่นเป็นเสียงประสานเมื่ออยู่ในวงดนตรี เสียงประสานอันนี้ค่อนข้างจะยากนะ โอ้ยพูดเอาไว้สโลว์ ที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  พิโคโลพูดนี่เอาไว้โซโล่เลย มีสอง choice ที่จะต้องพิจารณา คลาริเนตเอาไว้เป็นเสียงประสาน นี่ horn โอ้เป็นอะไรครูจัดการบริหารเวลาได้เป๊ะมาก อันนี้ horn นักเรียน horn ที่เห็นนี่เขาเรียกชื่อเต็มคือ French horn horn ของฝรั่งเศส อันนี้ฟลูต คลาริเนต พิคโคโล ไม่ใช่หนังนะ วงดุริยางค์นี่เห็นไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว วงดุริยางค์มีข้อสอบซ้ำเดิมมา หรือวงออเคสตราเปรียบกับวงดนตรีไทยวงไหนครับ อะไรใหญ่ๆ วงดนตรีไทยที่มีเครื่องดนตรีครบทั้งดีดสีตีเป่า ไม่มีเขย่าไม่มีดูด คือวงมโหรีเครื่อง ทำไงถึงจะรู้ว่าใหญ่ มีระนาดเอกเหล็กกับระนาดทุ้มเหล็กใครอยากเป็นนักเลงใหญ่ประจำหมู่บ้านขอตังค์แม่ไปซื้อระนาดเอกเหล็กกับระนาดทุ้มเหล็กมาห้อยคอแล้วเดินไปตามซอยต่างๆในหมู่บ้าน เพื่อจะได้ชื่อว่าใหญ่ นี่ครับเครื่องสาย มีภาพปัจจุบันภาพไปแล้วนี่มโหรีเครื่องใหญ่มาดูมาดูมาดู ตีสีตีเป่า มีครบหมดเลยนี่เครื่องดีดจากเข้เครื่องสีซอ สามสายซอด้วงซออู้ ตีนี่เครื่องตี นี่แล้วนั่นนะตี เอา ข้อใดไม่ถูกต้องในการดูแลรักษาเครื่องดนตรีครับ ปากทำเป็ดล้างได้ไหม ปากทำเป็ดล้างได้เครื่องทองโบนล้างได้ไหม ไอ้พวกนี้ยังไม่รู้นี่หว่า เอาเฉลยก่อนมาให้ดูเดี๋ยวครูกันจะพิจารณาเล่าให้ฟัง ว่าเครื่องดนตรีอะไรมันอยู่ชนิดไหน ให้ดูก่อนอันนี้ปากเป่าทรัมเป็ตนี่ล้างได้นะ อันนี้ปากเป่าคลาริเนตล้างได้ อันนี้ทรอมโบน สามารถฉีดน้ำเข้าไปข้างในเลย ล้างได้ ซักได้ แต่อันนี้เนี่ย ล้างไม่ได้ครับพัง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรโซโฟน แซกโซโฟน เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปครูกันพิจจะพามา duo trio quartet quintet sextet อยากได้แม่นั่นเลย septet octet nonet no Wi-Fi เอามาดูเครื่องดนตรีไทยบ้าง ข้อใดเป็นเครื่องดนตรีภาคกลางทั้งหมด ซอสามสาย กระชับปี ซออู้ซอด้วงซอสามสายเป็นของภาคกลางหมดเลยครับ กระจับปีเป็นของภาค เหนือ พินเปี้ยเป็นของภาคเหนือ มาดู ไอ้กระจับปีนี่มันเป็นตัวแบบนี้นะมันไม่ใช่เครื่องเป่านะ เนี่ยกระจับปีเป็นเครื่องดีด อันนี้ซอสามสายอันนี้พิน น้ำเต้า เวลาดีจะต้องเอาส่วนที่เป็นอันเนี้ยมาใส่ตรงหน้าอก แล้วก็นี่ เล่นได้เฉพาะผู้ชาย ผู้หญิงเล่นไม่ได้ไอ้พินในแนวเนี้ย เพราะถ้าผู้หญิงเล่นเสียงมันจะไม่กังวาน มันจะมีอะไรที่น้อย เพลงเถา เพลงเถาคือเพลงที่มี3จังหวะต่อกัน นะครับเพลงเถาคือเพลงที่มีจังหวะ3ชั้น2ชั้นจบด้วยจังหวะ1ชั้นเรียกเพลง ไม่ใช่เพลงเน่าโอ้เพลงเถา เพลงเถาเหมือนพินโตน่ะพินโตมันจะมี กี่ชั้น3-4ชั้นเป็นเถาเถาเนี่ยแหละ เอาเพลงหน้าพาด เอาเฉลย เพลงหน้าพาดเอาไว้สำหรับเป็นพิธีกรรมแล้วก็ประกอบการแสดงครับ เอาเฉลยเลยดีกว่า รับประทานเวลาของเรามาก ข้อ19ดนตรีไทยนั้นต่างจากดนตรีประเทศอื่นก็คือเวลาเป่าไม่ต้องหายใจก็ไม่ใช่ ไม่ต้องหยุดหายใจ นะเขาเรียกว่าการระบายลมมาดูครับดูนิดนึงสุดท้ายแล้วแหละ เอาไหนล่ะโกงกันดีกว่า โอ้ ไป เอาเฉลย เอาการเอื้อนรู้จักไหมว่าการเอื้อนเนาะ วันนี้ จะไป ตลาด จบ ชั่วโมงของครูนะครับจบแล้ว หวังว่านักเรียนคงจะทำข้อสอบโอเน็ตปีนี้ได้ นักเรียนครับจำเอาไว้ดีๆว่า อันไหนที่เราไม่มีความรู้ให้ ดูว่าช้อยที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับขอให้นักเรียนโชคดี เชิญครับ
นักเรียนเคารพ